เอานี่ครับ ได้ทั้งปลา ได้ทั้งบักหอยนะครับ โอ้ย บักหอยมีตัวน้อยบักใหญ่เลยครับ เบ้อเร่อเท่อเลย มื้อนี้แมงบ่ลงครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งล่ะนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสพามาตก
ค้างบั้งไฟพัทยาน้อย
หลังจากที่เว้นว่างจากการขึ้นเขานะครับ ช่วงนี้หมายเดิมครับ ก็มาลุ้นกันครับพี่น้อง สิได้โตบ่นะครับ ก็บ่แน่ใจว่าบ่ได้มาโดนแล้ว ประมาณเกือบ 6 เดือนนะมั้งครับ ไปครับ อ่อยแมงเม่าไปครับ แมงปอบ่ลง คือบ่มีแมงลงน้อครับพี่น้อง มีปลาสวบอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้สวบเบ็ดพี่น้อง นี่ เอาละครับพี่น้อง แต้มแรกครับ โอ้ย หลุด โอ้ย เสียดายเด้บาด แต้มแรกหลุดซ้ำ นะครับ โอ้ย ใส่สองตัวไปเลย ว่างั้น เอาแล้วครับ เอาแล้วนะครับ ไม้นี่นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้ย ปลาสูดครับพี่น้อง ปลาสูด กระสูบนะครับ นี่ครับ โอ้ ตัวสวยๆ เลยครับพี่น้อง เอา หมายแรกยกหมานนะครับพี่น้อง เอาละครับ ตัวแฮงพอสมควรนะครับ เอ้า โอ้ย เพิ่นนี่ตัวนี้ อันปลาบักม่งครับพี่น้อง ปลาบักม่งเขานะครับ นี่ครับ มันเป็นปลาหยัง นี่ครับ ปลาบักม่งนะครับ โอ้ย ขย้อนว่าสวบบ่ถืก แมงบ่ลงปลาบักม่งเขามากินฮอดแมงเม่านะครับ เอาแล้ว ย่างมาโซนนี่นะครับ หนึ่งตัว ตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆ โอ้ย <laughs> โอ้ย ปลานี่นี่เองนะครับ เอา เก็บแต้มครับ คันซั้นบ่ได้กินได้มื้อนี้ อาหารเที่ยง อาหารเที่ยงนะครับ บ่เก็บแต้ม ซั้นบ่ได้กิน ซ้ำนี่ พี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับ นี่ล่ะปลา อยู่ไอ้ข้างบั้งไฟนะครับ สำหรับค้างแก่งไฟในมื้อนี้ก็บ่หมานครับพี่น้อง สิพาย้ายหม่องไปฝั่งทางพุ้นนะครับ ลองเบิ่ง เพราะว่าปลาบ่เข้า หมายทางพุ้นผมก็บ่ฮู้ว่าชื่อหยัง หมายปั๊มน้ำมั้งครับ ไปครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ต้องกลับ พู้น ผมพาไปทางพุ้นครับพี่น้อง พู้น ทางพู้น พู้น เกาะทางพุ้นนะครับ ไปครับ โอ้ น้ำก็ลงคักลงแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เคยเห็นน้ำลงคักปาน หอยนอนตายสนั่นเลยนะครับ สำหรับหมายสองกับปลาบ่เข้าคือกันนะครับ แต่ว่าผมไปเห็นบักหอยนะครับพี่น้อง บัดทีนี้สิพาไปเก็บบักหอยเลย <laughs> บ่ได้ปลาก็เอาบักหอยตั๊วเนาะ บักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ครับ ไปครับ หาลงลุยหอยกันนะครับ นี่หมายนี่แหละครับ นี่หมายนี่ หอยเยอะหลายครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปผมก็อยากมาหาก็ลองมาหามางมเบิ่งได้นะครับ หอยหลาย ผมเหยียบเหยียบเหยียบไปเห็นหอยนะครับ ก็สิงมหอยตั๊ว บัดทีนี้ นี่ครับ ย่างลงมาก็เห็นแล้วครับ นี่หอยหน่วยหนึ่งครับ ลงมาก็เห็นแล้ว หน่วยหนึ่ง โอ้ หน่วยน้อย หน่วยบ่ใหญ่ครับ พี่หน่วยหนึ่งกำลังกินใบหญ้าอยู่ครับ นี่ หัว บ่ต้องงมตัวนี้ เอ้า แต่ว่าคันงมนี่ ถ้าได้หลายนี่งมเอานี่แน่นอนเลยครับ นี่หลุมหอยครับ หลุมหอย แต่ว่าจะเป็นหอยนี่ครับ หอยเกือกม้า เอา จั่งใดก็ต้องได้แนวกินละมื้อนี้ หาปลาบ่ได้ก็งมหอยต่อนะครับ น่ะ เนี่ย หลุดมือซ้ำ นี่หน่วยหนึ่ง พี่ ใช้วิธีการงมเอาก็ดีคือกัน แต่ว่าแนมบ่เห็น พี่น้องแนมบ่เห็นนำ หึ ตัวนี้แม่นบ่นี่ แม่นหอยบ่ แม่นอีหลีนะครับ นี่กำลังฝังตัวลงขี้ตมนะครับ กินอิ่มแล้วว่าซั่น นะครับ หน่วยหนึ่ง โอ้ มีแน่อยู่ครับ โอ้ย นี่ครับ หน่วยหนึ่งนี่ นี่หน่วยหนึ่ง โอ้ สองสามหน่วยครับ เรียงกัน นี่พี่น้อง ว้าย งมหอยแล้วบัดนี้ โอ้ ลูกชายบ่มานำบ่หมานเลย ปกติลูกชายมานำหมานเลย ตกปลานี่หน่อยหนึ่ง ผมบ่ค่อยได้ดอก มีแต่เพิ่นได้ ยามตกปลา นี่ครับ งมเอาก็ได้อยู่ครับ นี่กำลังสิฝังโตลงไปนะครับ นี่ หอยกำลังสิฝังโตลงไป นี่ขี้ตม นี่หลุมแบบนี้ครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหอยหยัง นี่หอยเกือกม้าครับ หอยเกือกม้ากินได้คือกันครับ แต่ว่าเราต้องเลือกเอาหน่วยใหญ่ๆ หลุมหอยหยัง โอ้ หอยจูบครับ หลุมหอยจูบ หอยขม มันมานี่ มันมาฝังโตอยู่นี่ครับ นี่ มาทางบนนี่ นี่ นี่ โอ้ย มันห้อยอยู่ครับ มันคล้องมา อิหยังซั่น โอ้ย ตอ นึกว่าหอย ตอพี่น้อง ตอแหลมปิดลิดเลย โอ้ย ย่างเตะบักหอย หน่วยบักใหญ่ครับ นี่ นี่อิหยัง หอยคือกัน นี่ก็หอย หอยครับ หอย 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 หอยหงาย หอยขวม หอยจูบ หอยขม หอย เราต้องงมหอย งมหอยที่นี่แล้วก็ไปงมหอยที่บ้าน เพิ่นว่า หอยอิหยัง นี่พี่น้อง หอยแตด บ้านผม บ้านผมเอิ้นหอยแตด เอิ้นไปตอนซ้อนเนาะครับเนาะ หอยแตด ว่า โอ้ย ไปตอนซ้อนหอย เอิ้นชื่อหอย หอยก็ได้ เอาแต่ตั้งชื่อไป มันผู้ใดเป็นคนตั้งนะครับ เอิ้นกันเบิดทุกคนเลย หอยแตด หอยแตด โอ้ เป็นตาย้าน มันสิได้งมหาบ่เนาะ นี่แม่นบ่ อึบ โอ้ หอยบักใหญ่เลยครับ อู้ หน่วยเบ้อเร่อเลย งมลงไปนี่ได้สอง โอ้ย หน่วยนี่คือใหญ่คักแท้ นี่ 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 อุ้ย พุ้นน่ะ เดี๋ยวเบิ่งโป้มือผม นะครับ โอ้ย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง นี่หอยเขื่อน เขาว่าหอยเขื่อน หอยเขื่อนอีหลีตัวนี้ เพราะว่าผมเก็บอยู่เขื่อน ถ้าแม่นเอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงไว้ นี่ก็จะเป็นหอยเขื่อนเลี้ยงนะครับ อันนี้ ถ้าผู้ใดเก็บไปขยายพันธุ์ เก็บไปเลี้ยง โอ้ย สิบ่พอได้ต้มอยู่บ่ครับ เก็บมานี่ก็หลายเติบแล้ว นี่ครับ ตัวนี้หอยเน่าครับ นี่ครับพี่น้อง หอย นี่ แยงเบิ่งสิก็มีครับ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ หอยครับ นี่ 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 เห็นบ่ครับ นี่ นี่ หน่วยหนึ่ง หน่วยเบ้อเร่อเทอเลยครับ น้ำขุ่นกำลังสิมา น้ำผมนี่ล่ะ ย่างมันขุ่น แนมบ่เห็น บางทีนี่ ถ้าขุ่นแล้ว นี่หน่วยหนึ่งครับ หน่วยบ่ใหญ่ปานใด นี่นะครับ โอ้ บ่ทันเข้าง่ายปานใดครับ หอย แต่ว่ามีแต่หน่วยน้อย ส่วนมากจะหน่วยน้อยครับ บ่ทันเข้าฝังในขี้ตมครับ คล้องมา คล้องมานี่ นี่ มาลงนี่ครับ จกเบิ่งนี่แม่นโลดครับ นั่น เห็นบ่ครับ นี่ สิเริ่มเข้าไงนะครับ กลางเว็น นี่หน่วยหนึ่ง สองหน่วยครับ ฝังอยู่ในดินหน่วยหนึ่ง ฝังอยู่ในตม ตายเด้ ขุ่นแล้วเด้บาดนะครับ นี่หอยอันนี้ครับ บ้านผมเอิ้นหอยแตดเนาะ นี่หอยนี่ บ้านพี่น้องเอิ้นหอยหยังก็แนะนำมานำนี่นะครับเด้อ เลือกเอาตัวหน่วยใหญ่นะครับ โอ้ ถึงขั้นว่าพายเซเลยนะครับพี่น้อง ว้าย อึ๊บ ว้าย เอาเลยครับ ได้ทั้งปลา ได้ทั้งบักหอยนะครับ โอ้ย บักหอยมีตัวน้อยบักใหญ่เลยครับ เบ้อเร่อเทอเลย พุ้นน่ะ เบิ่งนิ้วโป้ผมนะ โอ้ย หอย หั่น ครับ โอ้ย ได้ทั้งปลา ได้ทั้งบักหอยนะครับ พลาดครับ คลิปนี้ก็ได้ปลาสามสี่ตัว ตัวบ่ใหญ่ สำหรับหมายค้างบั้งไฟพัทยาน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังได้แก้มืออยู่ครับ <laughs> ได้บักหอยฝั่งตรงข้ามกับไอ้ค้างบั้งไฟนะครับ มาเบิ่งหมายฝั่งนี้ว่าสิมีปลาเข้าบ่ ปลานิลหลายครับพี่น้อง แต่ว่าขะแมงลง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ คอยติดตามถ้ารับชม อย่าฟ้าวถิ่มท้อปลากันนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ประมาณ สวัสดีครับ